สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ของผมวรพลแกมขุนทศนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับแท็กซี่ให้เช่านะครับผม แท็กซี่ รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น รุ่นใหม่อันติสนะครับเขียวเหลืองนะครับ สีสวยสดงดงาม ภายนอกนะครับ ดู สวยงามมากๆนะครับ ทะเบียนก็สวยงาม นะครับ1มค89นะครับ คันนี้ผมปล่อยเช่านะครับ ปกติ นะครับ 850 บาทนะครับ 850 บาท ควงทั้งวัน 24 ชั่วโมง นะครับ 24 ชั่วโมง รถสภาพเสียนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ภายนอกนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจ นะครับ ต้องการเช่านะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ผมก็ เก็บเงินประกันนะครับ 3,000 บาท นะครับเกียร์ออโต้ครับเป็นเกียร์ออโต้ นะฮะ เกียร์ออโต้ภายในโฉมแผงหน้าปัดนะครับ ก็ดูสวยงามเบาะหนังแท้ นะครับเบาะหนังแท้ ทุกอย่างตอบโจทย์ได้นะครับ แม็ก ขอบ 15นะครับแม็กขอบ 15นะครับผม ท่านใดที่สนใจที่ต้องการจะ เช่านะครับ ติดต่อได้นะครับ นี่อีกคันหนึ่ง นะครับ อันนี้ ก็จะเป็น Toyota Altis S Sport ตัว S ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับผม อันนี้ S Sport นะครับ ผมถ่ายทำช่วงกลางคืน เพราะว่ากลางวัน อากาศมันร้อนนะครับ ผมก็ไม่ถนัด ในช่วงกลางวันนัก ช่วงนี้ฤดูกาลนี้นะครับ บ้านเราจะร้อน นะครับในช่วงโรคโควิดนะครับ <coughs> สำหรับ รถคันนี้นะครับ ก็จะปล่อยเช่า ให้พี่น้องนะครับ ประกัน 3,000 ขับ 24 ชั่วโมง คันนี้ปกติผมปล่อยเช่า 950 บาทนะครับ คันนี้ปกติปล่อยเช่าที่ 950 บาท วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม พศ 2563 นะครับ ประเทศไทยยังล็อก ประเทศอยู่ หรือเรียกว่า ปิดประเทศนะครับ เนื่องจากโรคโควิดนะครับ ผู้ขับขี่ก็หาเงินยาก นะครับ หาเงินยากไม่ตอบโจทย์ รายได้ไม่เพียงพอ นะครับ ผมเองก็เลย ให้พี่น้องขับ แบบช่วยกันนะครับ ก็คือ ในช่วงนี้วันละ 500 บาทนะครับ ทั้ง 2 คันนะครับ วันละ 500 บาท วางประกัน 3,000 นะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน หลังจากนั้นก็จะปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้นตาม ภาวะของเศรษฐกิจนะครับ แต่จะปรับขึ้นจาก 500 ก็จะเป็น 650 เพิ่มไปเรื่อยๆ จนอยู่ที่มาตรฐานราคาเช่า 950 ของตัว S Sport คันนี้นะครับ ตัวโฉมใหม่นะครับ ก็ฝากไว้พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ รถ 2 คันจอดอยู่นะครับ ตอนนี้ สนใจทักเบอร์โทรศัพท์ 0810415603 นะครับ ต่อเข้ามาได้นะครับ 0810415603 คุณวรพล นะครับ อันนี้แม็กขอบ 17 นะครับ 17 นะครับ นี่คือ รถที่ผม ได้นำมานำเสนอให้ นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ